อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พ่อหนูด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ชิ้นชวนกินครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนถนนนะครับ พุทธมณฑลสายห้านะครับ อ่าทางนี้ไป ไปศาลายานะครับ อ่า ทางนี้ถ้าข้ามสะพานไปก็พุทธมณฑลสายห้าข้างหน้านี่ที่ถนนตัดนี่ก็ถนนบรมราชชนนีข้ามสะพานไปก็อ่า ดอนหวายแล้วก็ออกพุทธมณฑลสายห้าเพชรเกษมนะครับ เราอยู่กันที่ร้านนี้ นะครับชื่อร้านม่านไผ่ สายน้ำนะครับ อ่าเป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่นะครับ ร้านนี้เปิดบริการทุกวัน สิบโมงถึง ห้าทุ่ม เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เก้า หก สาม นะครับ อ่าวันนี้เรามากินกันมื้อเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ อ่าดู รถยนต์นะครับ ตอนนี้รถจอดกัน นะครับ น่าจะจอดได้ประมาณ เกือบ ห้าสิบหกสิบคันนะครับ รถเยอะรถเยอะวันนี้คนมาเยอะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ร้านอาหารร้านนี้มีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แต่บอกก่อนร้านอาหารนี้เป็นร้านกึ่งคาเฟ่นะครับ ก็จะมีเป็นทั้งอาหารแล้วก็เป็นอ่าคาเฟ่เป็นกาแฟเป็นเค้กอะไรด้วยนะครับ โอเคครับ เข้าไปดูกัน ครับอันนี้ทางเข้านะครับ อืม ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะครับ ห้องกระจกห้องนี้ ครับพอเดินเข้ามาร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะ มีระเบียงนี่มีเป็นซุ้ม ซุ้มกระจกห้องแอร์นะครับ แล้วก็ซุ้มไม่กระจกนะครับ ซุ้มธรรมดามีบ่อน้ำนะครับ เอ่อเข้ามาเนี่ยคนเยอะต้องมาจองคิวตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเขาจะโทรเรียกนะครับ ส่วนตรงโน้นห้องตรงนั้นก็เป็นห้องห้องแอร์รวมนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากรอสามารถที่ไม่อยากรอได้เป็นซุ้มนะ สามารถเข้าไปทานที่ห้องแอร์รวมได้เลยนะครับ ถ้าโต๊ะว่างนะ อืมบรรยากาศร้านนะครับ อันนี้น่าจะแบบ อ่า เย็นๆถึงจะนั่งได้ตอนนี้นั่งไม่ได้ร้อนหน่อย ถ้าซุ้มเขาก็จะเป็นแอร์นะครับ มีซุ้มที่เป็นแอร์แล้วก็ไม่เป็นแอร์นะครับ อันนี้เป็นห้องแอร์รวมนะครับ อืมเด็กๆก็มานั่งเล่นดูปลานะครับ บรรยากาศ ครับอ่าตอนนี้ก็เป็นอีกบึงนะครับ มันเขามีสองบึงนะครับ อ่า เป็นโซนคล้ายๆกัน แต่อันนี้จะ อ่าไม่มีที่นั่งตรงกลาง นะครับ ครับอ่าหลังจากรอประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ เราได้ห้องแล้วนะครับ ชื่อห้อง เอ สามสิบ นะครับ เป็นห้องแอร์ เออที่จองนี่คือเป็นห้องแอร์นะ โอเค
หนูเปิดไปนั่งสิลูกนะเดี๋ยวมันยังไม่
ครับเอ่อเข้ามาแล้วสมกับที่รอคอยนะครับหนึ่งชั่วโมง ก็เป็นห้องแอร์นะครับ เย็นๆติดน้ำ สีเขียวเนี่ยนะครับ ถือว่าโอเค นะครับ ก็เขามีอ่า สามารถ add ไลน์นะครับอ่าเมนูนะครับ แล้วเราก็จดไปเลยจะได้ไม่ต้องมาเลือกทีหลังเสียเวลานะครับ add ไลน์เมนูแล้วก็เลือกเมนูอาหารไปเลยนะครับ โอเคนะตอนนี้รออ่าอาหารมานะครับ ครับ อันนี้อย่างแรกเลยมานะครับ เป็นค็อกเทลนะครับ Sky Blue รู้สึกจะเท่าไหร่วะสามร้อยห้าฮะสามร้อยห้าเก้า ใช่ไหม
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบนะครับว่า นี่วิภาแซบจะกินนี่ นี่หน้าตาอย่างนี้จะกิน
อยากกินอ่ะ
นะครับ อ่า นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยว น้องข้าวหอมก็อยากกิน
อยากกินเยลลี่
เออเป็นสาวแล้ว โอเค คุยกับแม่เองแล้วกัน โอเคครับ
แม่หนูจะกินมาเมลโล่ เดี๋ยวมันละลายอย่าคนแม่ อ้าวเหรอ แม่หนูลุกไม่ได้หนูโดนบอลสีเหลืองทับไว้ จะกินเยลลี่ อ้าว เยลลี่อร่อย เผ็ดอยู่นะ ส้มตำ ได้ไหม คุณปาก
ข้าวมันต้องกินเยอะอ่ะ กินมันมันไม่ไหว จริงๆน่าแบ่งครึ่งคน กับลูกก่อน
ไม่มีใครแบ่งอ่ะหิว ใช่ไหม ต่างคนต่างหิว
อันนี้ยังขาดอีกสองอย่างนะครับขาดโป๊แตก แล้วก็ผัดฉาทะเล อาหารก็หลังจากเข้ามารอก็ประมาณสักเกือบชั่วโมงได้นะสักสี่สิบห้านาทีได้นะ กว่าอาหารจะมาจากเข้าเข้ามาอ่า ในห้องแล้วนะครับ
กินน้ำจิ้ม หอมแม่กินข้าวจะหมดแล้ว
เดี๋ยวก็อิ่ม
จะไม่หิวเลย
อืม อืมทอดมันปลากาย
เอาข้าวไหม
อืม อืม
มันได้สี่ชิ้นเองเหรอ
อร่อย อืม เด้งดิ อืม เป็นไก่ทอดอืม จริงๆข้าวหอมมันกินได้นะปีกไก่ทอด
พักก่อน พักก่อน ต้มตำแซ่บ
อืม ตำไข่เค็ม เปรี้ยวหวาน อาหารประจำบ้านครับอ่ากระพงทอดน้ำปลา
เด็กเดินเต็มเลย อืมมันก็เด็ก
รสชาติอาหารถือว่าใช้ได้
อืม
นะอร่อย แต่อาหารก็ ไม่ใช่จานใหญ่นะ
พอดี เอามากินทอดมันก่อน
กินปลาเปล่าๆมั้งก็ได้ลูก
ไปหน่อย อ่ะกินเนี่ย ก็อยากเอาช้อนเนี่ยดีไว้ฮะ
ช่วยดอยช่วย
เราจะเสียน้ำ
ครับมาอีกอย่างแล้วนะครับอ่าอันนี้เป็น อ่าโป๊แตกนะครับ อ่าเป็นนี่ โอเคน่ากินดี มีปูด้วย
อืม ว่ากลัว ราคามันก็แรง
อืม
ไม่มีปู
อืมไม่ปูเลย
หนูว่าหอยแมงภู่นิวซีแลนด์แน่นอน
อืม
ไม่ใหญ่แน่นำมี อย่ามีใหญ่ไหมล่ะ
อืมใช้ได้รสชาติเจ้มจน
ไปดูถั่วดิเม็ดเบ้อเร่อเลย หนูตีว่ามันมีอะไรบ้าง
ก็มีกุ้งหอย
ปูปลา
ปู
ปลาหมึก
อืม
ปูเป็นก้าเลย อุ้ยแม่กระเป๋านั้นน่ารักอ่ะ อยากได้ อยากได้แม่
อืมเจ้มจนอร่อย
ไม่ค่อยร้อนแหละ
ครับเมนูสุดท้ายอาหารคาวนะครับก็เป็น
เริ่มล่มมาแล้วนะ
ผัดฉ่าทะเลนะครับเมนูสุดท้าย
โหที่แตกเป็นไฟ
คลิปคลิปมันเดินไหม
ไปดูก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูป
โอเค
นี่แกขยับมาทางนี้ก็ได้นะบอก โอเค เดี๋ยวแม่เอาโทรศัพท์ไปดิ เอาโทรศัพท์วางก่อนสิ แล้วก็เปิดลงไปเอาเบาะย้ายก่อน จะได้ไม่ร่วงลงไปทั้งคนทั้งก็
ไม่เอาโทรกลับไปแล้ว
หันไปทางโน้นน่ะ ถ้าจะยาก เอาร่วง เอามูทำไม จะถ่ายรูปไหม
แดดร่มลมตกนะครับก็ อ่า น้องข้าวหอมออกไปนั่งชิลละข้างนอกนะครับห้องแอร์นะครับตรงนี้เขาติดป้ายนะ คือถ้าเกิดว่าเรียกพนักงานนะครับก็กดกิ่งตรงนี้นะครับ แต่เขาบอกเรียนคุณลูกค้าซุ้มห้องแอร์ นั่งได้ไม่เกินสามชั่วโมงนะครับ ก็ใคร มา รับประทานก็กะเวลาอะไรดูกันดีๆแล้วกันโอเคครับ
เหมือนเดิม
ครับอ่าก่อนกลับก็ให้ชมบรรยากาศนะครับยามเย็นก่อนเขาจะมีดนตรีมาเล่นด้วยนะแล้วก็เปิดไฟ
สายไฟ
อ่าบรรยากาศชิลๆเลยนะครับ
ที่ยังค้างคือความรู้สึก ฉันขอเพียงเวลาไป เรื่องราวมันจะค่อยจางและเสียหาย ข้อตกลงที่เรามี
ครับโอเคก็เช็คบิลไปเรียบร้อยนะครับกำลังจะกลับแล้วนะครับเช็คบิลไปก็ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาทนะครับ ก็ร้านนี้ถือว่าก็โอเคนะครับอาหารใช้ได้ บรรยากาศดีราคาพอสมควรนะครับแต่ว่าติอย่างหนึ่งคือห้องน้ำนะครับน้อยไป อ่ามีห้องน้ำผู้ชายมีเท่าไหร่สี่ห้องห้องน้ำผู้หญิงสี่ห้องใช่ไหม
อืม
เออห้องน้ำพอคนมันเยอะแล้วก็ห้องน้ำน้อยมันก็เลย อ่าทำให้ไม่ค่อยสะอาดเท่าที่ควรนะครับโอเคถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้เยี่ยมเลยนะครับแต่เขาน่าจะขยงขยายนะนะครับโอเคครับก็อ่าวันนี้ก็พอแค่นี้ละกัน นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่น้องข้าวหอมเป็นสาวแล้วให้ดู นะครับ อ่า วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายข้าวหอมบ๊ายบายหน่อยลูก